เผลอตวาดใส่ลูกจะเกิดอะไรขึ้น สวัสดีค่ะพบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ หากลูกน้อยนะคะ ถูกตวาด ถูกตะคอกใส่บ่อยๆนะคะ ก็จะทำให้เกิดผลเสียดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกค่ะ พฤติกรรมของลูกนะคะ อาจจะยิ่งแย่ลงค่ะ ข้อที่2ค่ะ ส่งผลต่อพัฒนาการด้านสมองของลูกน้อยค่ะ 3ค่ะ อาจนำไปสู่ภาวะซึมเศร้าในเด็ก 4ค่ะ ความเครียดที่เกิดขึ้นนะคะ จะส่งผลต่อสุขภาพของลูกในระยะยาวค่ะ 5ค่ะ อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ลูกเกิดอาการปวดเรื้อรังค่ะ เช่น ปวดหัว ปวดคอ ปวดหลังค่ะสำหรับคลิปนี้พี่กัลไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ พูดยังไงให้ลูกฟังโดยที่ไม่ต้องตะโกน สวัสดีค่ะพบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ คลิปนี้มาบอกทักษะนะคะ ในการสื่อสารกับลูกให้ได้ผลค่ะ ข้อแรกค่ะ ให้เรานะคะย่อตัวลงมาค่ะ ให้สายตาเรานะคะ อยู่ระดับเดียวกันกับลูกค่ะ เพื่อเวลาพูดนะคะ ก็มองหน้ามองตากันค่ะ แบบนี้ค่ะ ลูกจะได้ตั้งใจฟังค่ะ 2ค่ะ ให้เรานะคะ ขยับเข้าไปใกล้ๆลูกค่ะ โดยระยะที่ต้องเหมาะสมนะคะ ในสำหรับการสื่อสารกับเด็กเนี่ยก็คืออยู่ที่ 30-60 เซนติเมตรค่ะ 3 ค่ะ หากลูกพูดนะคะ เราต้องตั้งใจฟังนะคะ โดยการแสดงท่าทีในการรับรู้นะคะ โดยการเอียงคอนะคะ เพื่อตั้งใจฟังนะคะ ก็พยักหน้าเป็นระยะนะคะ เมื่อลูกพูดค่ะ หยุดกิจกรรมต่างๆค่ะ เวลาที่ฟังลูกพูดค่ะ คลิปนี้พี่กัลไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่มีน้ำนมจริงเหรอ สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ คุณแม่หลายท่านนะคะ ช่วงหลังคลอดค่ะ พลาดค่ะ ต้องบอกนิดนึงนะคะ เพราะคุณแม่ไม่มั่นใจว่าไม่มีน้ำนม แต่จริงๆแล้วแม่มีน้ำนมค่ะ การไม่มั่นใจว่ามีน้ำนมทำให้คุณแม่เสริมนมผสมโดยไม่จำเป็นนะคะ การเสริมนมผสมโดยไม่จำเป็นก็จะทำให้ลูกไม่กระตุ้นเต้านมแม่นะคะ อิ่มแล้วก็นอนหลับนานค่ะ ไม่มาดูดเต้านมแม่นะคะ น้ำนมแม่ก็มีการสร้างน้อยลงค่ะ ลูกก็ไปติดขวดอีกค่ะ วิธีการที่คุณแม่นะคะ จะมั่นใจได้ว่ามีน้ำนมเพียงพอนะคะ ให้คุณแม่นะคะ หลังคลอดไปแล้วเนี่ย 5 วัน ประเมินการฉี่และอึของลูกค่ะ ลูกนะคะต้องฉี่อย่างน้อยวันละ 6 ครั้งนะคะ สีเหลืองใสค่ะ และอึนะคะ 3 ครั้งค่ะ นับครั้งที่ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ 3 ครั้งค่ะ ถ้าใน 24 ชั่วโมงนะคะ ในเด็กแรกเกิดถึง 1 เดือน ฉี่อึแบบนี้ค่ะ แสดงว่าลูกได้นมพอค่ะ ไม่ต้องกังวลไปนะคะ หากลูกร้องไห้ให้ลองหาสาเหตุอื่นนะคะ คลิปนี้พี่กัลไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่อยากให้ลูกตื่นกลางดึกนะคะ พ่อแม่ต้องทำตาม 5 ข้อนี้ค่ะ ข้อแรกค่ะ สอนลูกให้รู้จักกลางวันกลางคืนค่ะ ข้อที่2ค่ะ สอนลูกนะคะ ให้รู้จักกล่อมตัวเองค่ะ 3 ค่ะ ช่วงกลางวันนะคะ ต้องให้เวลาลูกอย่างเพียงพอค่ะ ไม่หลอกลูกนะคะ ไม่ไปไหนโดยที่ไม่บอกลูกค่ะ ลูกจะได้ไม่ตื่นมาแล้วกลัวการแยกจากค่ะ 4 ค่ะ จัดเวลาในการนอนลูกนะคะ ให้เป็นช่วงเวลาเดิมๆของทุกวันค่ะ 5 ค่ะ ไม่หยอกล้อเล่นลูกให้เกิดความรู้สึกกลัว หรือสนุกสนานมากเกินไปนะคะ เสียใจมากเกินไปนะคะ ก่อนนอนค่ะสำหรับคลิปนี้พี่กัลไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ 5 ข้อที่ควรทำถ้าเผลอตวาดใส่ลูกค่ะ คุณแม่นะคะก็เป็นแค่มนุษย์ธรรมดาค่ะ มีบ้างค่ะที่เราอาจจะเผลอนะคะตวาดหรือว่าดุใส่ลูกค่ะ วันนี้พี่กัลมี 5 วิธีนะคะ ที่ควรปฏิบัติหากเราเผลอตวาดใส่ลูกค่ะ ข้อแรกค่ะ คุณแม่นะคะต้องรีบระงับอารมณ์นะคะ ให้ได้ให้เร็วที่สุดตั้งสติให้เร็วที่สุดค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ กล่าวขอโทษลูกค่ะ การขอโทษไม่ใช่เรื่องผิดค่ะ แล้วเราก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกด้วยที่กล้าที่จะขอโทษนะคะ แล้วก็บอกความรู้สึกของเราไปว่า แม่รู้สึกหงุดหงิดหรือแม่รู้สึกโมโหที่หนูทำแบบนี้นะคะ ก็คือให้บอกความรู้สึกไป แล้วก็บอกอารมณ์เราไป พร้อมกับบอกว่าขอโทษค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ แสดงความรักต่อลูกค่ะ พอขอโทษเสร็จนะคะ เราก็มอบความรักกับลูกด้วยการกอดหอมนะคะ 4 ค่ะ ชวนลูกทำกิจกรรมโปรดหรือว่าให้เวลาคุณภาพกับลูกค่ะ เพิ่มมากขึ้นเขาจะได้ยังมั่นใจว่าแม่นะคะ รักเขาจริงค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ 5 ค่ะ อย่าลืมให้อภัยตัวเองด้วยนะคะ คลิปนี้พี่กัลไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ